หวาน หวาน หวานจ้ะ
พี่โจ มาตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
พี่มาตั้งนานแล้วจ้ะ พี่ทำโจ๊กร้อนๆมาให้ กินซะหน่อยจะได้กินยา
ค่ะ เอ๊ะ
อะไรละหวาน
เออ ไม่มีอะไรค่ะพี่โจ หนูแค่ไออะค่ะ
เป็นไงบ้างจ๊ะ
เออ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ถ้างั้น ก็กินข้าวได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ มาเดี๋ยวพี่ป้อน
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
เออ อ๋อพอดีหมอเขาสั่งไว้อะค่ะว่าห้ามกินโจ๊กจะขาดสารอาหารนะคะพี่โจ
ฮะ ห้ามกินโจ๊กเนี่ยนะ
ค่ะ พี่โจไปหาอย่างอื่นมาให้หนูกินแทนก็ได้นะคะหรือไม่ก็รอข้าวจากทางโรงพยาบาลก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่แค่อยากให้น้องสาวพี่ได้กินอะไรดีๆงั้น เดี๋ยวพี่มานะจ๊ะ อย่าเพิ่งกินอะไรล่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะพี่โจ
หวาน เป็นไงไหม ได้กินไปเปล่า
ใจเย็นๆยังไม่ได้กินอะไรเลย อ๋อแต่จ๋ารู้ได้ไงอะ ว่าในโจ๊กมันมียาพิษ
ดูนี่นะ
พี่โจทำแบบนั้นทำไมอะ
จ๋าบอกแล้วว่าพี่ชายของหวานน่ะคิดจะทำร้ายหวานเพราะว่าอยากได้เงินประกัน จ๋าเห็นเขายุ่งวุ่นวายกับประกันน่ะ ก็เลยคิดว่ามันแปลกๆ
แบบนี้นี่เอง พี่โจต้องติดการพนันบอลอีกแน่เลยอะ จ๋าแล้วหวานจะทำไงอะ
ไม่ต้องกลัวนะ จ๋ามีแผนแล้วล่ะ
แม่งเอ้ย เอาไงดีวะ หมอบ้าอะไรห้ามกินโจ๊ก จะไม่ให้มันกินอะไรดีวะ อีนี่มันยิ่งเรื่องมากอยู่ด้วย เสียงอะไรวะ
คนไข้แย่แล้วค่ะคนไข้แย่แล้วคนไข้แย่แล้วค่ะ
คนไข้แย่แล้วอย่างนั้นเหรอ ทีนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรสิวะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณพยาบาล
คนไข้เสียชีวิตแล้วค่ะ เสียใจด้วยนะคะ
ตายแล้วเหรอครับ โถหวาน ไม่น่าเลยอยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่น่ามาจากพี่ไปแบบนี้เลยหวาน โอ้ คุณพยาบาลครับแล้วเรื่องเอกสารค่าประกันเอกสารการตายนี้อยู่ไหนล่ะครับ
อยู่นี่แล้วค่ะทางโรงพยาบาลเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วญาติคนไข้จะทำอะไรจัดการได้หมดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ โถหวานไม่น่าเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะหวาน ที่ตายไปอย่างไม่ไร้ประโยชน์ โอ้ หวาน
ทำกับน้องตัวเองแบบนี้ได้ยังไง
จ๋า เรารีบไปกันเถอะหวานเรียกตำรวจมาแล้วอะตอนนี้น่าจะมาแล้ว
ไปค่อยๆนะหวาน
ไป
ในที่สุดมันก็ตายสักทีแถมฉันยังไม่ต้องทำอะไรให้มันเหนื่อยเลย หวังว่าไอ้เงินค่าประกันนี้จะเอาไปโปะหนี้ได้นะ เฮ้ยคุณตำรวจนี่คุณตำรวจจับผมทำไมเนี่ย
คุณโดนจับในข้อหาเล่นการพนันและพยายามฆ่า
ฮะ เฮ้ย
ตกใจเหรอคะพี่โจ หนูก็ตกใจแบบนี้ละค่ะตอนที่รู้ว่าพี่พยายามฆ่าหนู
ไอ้บาสนี่แกยังไม่ตายเหรอ
ถ้าตายแล้วจะยืนตรงนี้เหรอคะคุณพี่ชาย
ต้องแกเกี่ยวอะไรด้วยวะอีนางพยาบาล อ๋อฉันจำแกได้แล้วอีพวกวิปริตผิดเพศที่มาคบกับน้องสาวฉันนี่
จำได้แล้วเหรอคะ ดีใจนะคะที่พี่จำได้ แต่ถึงแม้ว่าพวกเราจะวิปริตทางเพศแต่พวกเราก็ไม่ได้วิปริตทางจิตใจเหมือนพี่ที่คิดจะทำร้ายคนในครอบครัวหรอกค่ะ
ใช่ค่ะพี่โจก่อนที่จะว่าคนอื่นเนี่ยหัดดูตัวเองก่อนนะคะ ว่าดีพอที่จะไปว่าคนอื่นเขาได้หรือเปล่า
สรุปเป็นแผนของพวกแกสองคนเหรอ คอยดูเถอะฉันจะมาเอาคืนพวกแกให้หมดเลย
จะมาเอาคุณเมื่อไหร่ล่ะคะ กว่าพี่จะออกจากคุกพวกเราก็คงไปได้ไกลจนพี่ตามไม่ทันแล้ว คนที่มันคิดชั่วกับคนอื่นเนี่ย สุดท้ายมันก็ต้องโดนความชั่วตีกลับแบบนี้ล่ะค่ะ
เอาตัวไปเถอะค่ะคุณตำรวจ
ครับ
ไปนะเว้ยไปนะเว้ยไปกูมึงเอาคืนพวกมึงเนี่ยมึงคอยดูฮะ
ไม่เป็นไรนะหวาน
จ๋า ขอบคุณมากนะที่ช่วยเราเรื่องนี้
ไม่เป็นไร